สาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานลานวัฒนธรรม 4 ภาค ในวันพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคม 2563 เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป กิจกรรมภายในงานชมการแสดง4ภาค การแสดงวงโปงลางบัวอุบล ร่วมชิมอาหาร4ภาค ขอเชิญชวนแต่งกายชุดพื้นเมือง4ภาควันที่ 4-10 พฤศจิกายนนี้พบกับมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร โอท็อปสู้ภัยโควิด -19 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอดอนมดแดง ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพในงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่ 12 ประจำปี 2563 ณ วัดชยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 30-31 ตุลาคมนี้ เพื่อความเป็นไทยและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทย ดั้งเดิมให้คงอยู่กับชาวไทย อีกทั้งได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ใหญ่ที่มีความสูง 19 เมตร และร่วมสร้างอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา เพื่อเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษาอีกด้วยอิ่มสุขอิ่มบุญกันทั่วหน้ามาร่วมทำบุญกันที่วัดชยมงคล ตามฮอยธรรมนำฮอยบุญ บัญชีรับบริจาควัดชยมงคล ธนาคารกรุงไทย สาขาถนนชยางกูล หมายเลขบัญชี 287031545-7 หลวงพ่อพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์เจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล มอบเงินจำนวน 114,212 บาท พร้อมด้วยรถเข็นให้แก่โรงพยาบาลตระการพืชผล โดยมีแพทย์หญิงจุไรรัตน์ ทุมนันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตระการพืชผลเป็นผู้รับมอบในงานทอดกฐินสามัคคี วัดเกษมสำราญ วันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ห้ามพลาดกับงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคสมัยอโยธยา ณ ริมฝั่งโขงหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดขอนแก่น และผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานี CEO สายการบินไทยสมายล์สรุปแนวคิดความสำคัญพอสังเขปของเส้นทางการบินอุบลขอนแก่น ส่งเสริมภาคธุรกิจจังหวัดขอนแก่น เป็นจังหวัดที่นักธุรกิจหรือประชาชนต้องไปติดต่อสถานทูตจีน เวียดนาม ลาว เปรู ตลอดจนช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ผู้ประกอบการนักธุรกิจในการติดต่อธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นอุบลและจังหวัดใกล้เคียง ส่งเสริมภาคการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดขอนแก่น มีมหาวิทยาลัยและแหล่งหาความรู้ที่สำคัญหลายแห่ง ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวระหว่างกัน ส่งเสริมด้านการรักษาพยาบาล จังหวัดอุบล จังหวัดขอนแก่น มีศูนย์การแพทย์ มีอาจารย์หมอ มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วย อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางไปทำงาน ในจังหวัดอุบลราชธานีขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง หากเส้นทางการบินอุบลขอนแก่นเกิดขึ้นจริง เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที ทหารของพระราชาทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดหนองป่าพงตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 27 ตุลาคม 2563 มณฑลทหารบกที่ 22 ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จัดกำลังหน่วย พร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชน พร้อมตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่ และมอบชุดเวชภัณฑ์ประจำบ้านให้กับประชาชน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญให้การต้อนรับ รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกร อนันต์ชัยกุลวัฒนา อาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและคณะ ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานด้านการตรวจวิเคราะห์โลหะหนัก และการตรวจวิเคราะห์สารสำคัญในพืชสมุนไพรไทย ของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ โดยมีนายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานต้อนรับ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วงศ์วรุษบุญญานุโกมล หัวหน้างานบริการเครื่องมือและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ คณาจารย์เจ้าหน้าที่หน่วยวิจัย ให้ข้อมูลในด้านบทบาทของหน่วยบริการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำและอาหาร รวมถึงภารกิจด้านการตรวจวิเคราะห์โลหะหนัก ตรวจวิเคราะห์สารสำคัญในพืชสมุนไพรไทยณห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชั้น 1 อาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัจจกร เจตินัยผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดตู้รับบริจาคหนังสือเพื่อน้อง โดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศจัดทำขึ้น เพื่อให้เกิดการแบ่งปันในชุมชนสังคม โดยเฉพาะหนังสือเรียนสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ตามนโยบายมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เพลินเดินชิลสัมผัสลมหนาวส่งท้ายปีวันแรกกับงาน Winter Market 2020 งานที่เรายกร้านอาหารสุดอร่อยสินค้า create เครื่องดื่มดีๆในบรรยากาศสุด cool เคล้าเสียงเพลงสบายๆ สุดพิเศษพบกับฟรีมินิคอนเสิร์ตเอิร์ธภัทรวี วันที่ 31 ตุลาคม 2563 ในบรรยากาศสุดหลอนต้อนรับฮาโลวีนในวันที่ 24 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ ที่ลานสนามหญ้าหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี